เริ่มที่หัวข้อแรกกันเลยนะคะ ก็คือต้นกำเนิดของโครงการพระราชดำริฝนหลวงค่ะ โดยโครงการนี้เริ่มมาจากพระราชดำริในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรหรือรัชกาลที่ เก้า ของพวกเรานั่นเองค่ะ โดยพระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรในพื้นที่แห้งแล้งและทุรกันดาร สิบห้า จังหวัดในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานของประเทศไทยนั่นเองค่ะ โดยในวันจันทร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด พระองค์ได้เสด็จพระราชดำเนินจากจังหวัดนครพนมไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยผ่านทั้งจังหวัดสกลนครและเทือกเขาภูพาน ทำให้พระองค์ได้รับรู้ถึงความทุกข์ยากและเดือดร้อนของประชาชนและเกษตรกร ที่ขาดแคลนน้ำในการใช้อุปโภคบริโภคและการเกษตร เมื่อพระองค์เสด็จพระราชดำเนินกลับถึงกรุงเทพมหานคร พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้หม่อมหลวงเทพฤทธิ์เทวกุล วิศวกรและนักประดิษฐ์ควายเหล็กชื่อดังได้เข้าเฝ้าพระองค์ และพระองค์จึงพระราชทานแนวคิดนั้นแก่หม่อมหลวงเทพฤทธิ์เทวกุลค่ะ
ทางด้านของทฤษฎีต้นกำเนิดนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็ใช้สารดูดซับความชื้น ก็คือเกลือทะเลเพื่อดูดซับความชื้นในอากาศค่ะ แล้วก็ใช้สารที่เย็นจัดก็คือน้ำแข็งแห้ง เพื่อทำให้ความชื้นกลั่นตัวและรวมตัวกันเป็นเมฆค่ะ และพระองค์ก็ยังทรงได้ศึกษาค้นคว้างานวิจัย ทางด้านอุตุนิยมวิทยาค่ะ จนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศค่ะ และพระองค์ก็เลยทรงมั่นพระทัยแล้วก็เลยให้ทดลองในหน้าฟ้าต่อไปค่ะ
มาเริ่มต้นได้ที่กระบวนการแรกนะคะ ก็คือการก่อกวน เป็นการดัดแปรสภาพอากาศเพื่อเร่งหรือเสริมการเกิดหรือการก่อตัวของเมฆ โดยใช้เครื่องบินโปรยผงโซเดียมคลอไรด์ที่ระดับความสูง เจ็ดพัน ฟุต เนื่องจากโซเดียมคลอไรด์เป็นสารที่มีสมบัติดูดความชื้น จึงเหนี่ยวนำให้ความชื้นและไอน้ำรอบๆมารวมตัวกันเป็นก้อนเมฆ
ขั้นตอนต่อไปนะคะจะเป็นการเลี้ยงให้อ้วน เป็นการเสริมให้เมฆมีขนาดที่ใหญ่และหนาแน่นมากขึ้น โดยเมื่อเมฆเกาะตัวจนสูงถึง หนึ่งหมื่น ฟุต เครื่องบินจะบินเข้าไปโปรยสารแคลเซียมคลอไรด์ในระดับความสูงที่สูงกว่าฐานเมฆ หนึ่งพัน ฟุต ดูดความชื้นและคายความร้อน อุณหภูมิในเมฆสูงขึ้น ทำให้ละอองน้ำระเหยกลายเป็นไอน้ำและลอยสูงขึ้น เกิดลมพาความชื้นรอบข้างเข้ามา ส่วนไอน้ำที่ลอยขึ้นไปนะคะ จะไปกระทบกับอากาศเย็น ควบแน่นกลับเป็นละอองน้ำ แล้วก็เกิดอย่างต่อเนื่องเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่ค่ะ โดยก้อนเมฆนะคะก็จะขยายตัวจน อาจมียอดสูงได้ถึง สองหมื่น ฟุต มีอุณหภูมิต่ำกว่า ศูนย์ องศาเซลเซียส เรียกว่าเมฆเย็นค่ะ
ขั้นตอนการโจมตีนะคะ เราจะเหนี่ยวนำฝนที่กำลังตกเนี่ยให้เคลื่อนเข้าสู่บริเวณที่ต้องการ โดยการโจมตีจะแบ่งออกเป็น สาม ประเภทก็คือ โจมตีแบบอุ่น โจมตีแบบเย็น แล้วก็โจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิชค่ะ มาที่การโจมตีแบบอุ่นนะคะ เราจะโปรยสารเคมีประเภทดูดความร้อนและซับความชื้นค่ะ สารเคมีประเภทดูดความร้อนก็คือยูเรีย เราจะโปรยเพื่อให้ก้อนเมฆเนี่ยกลั่นตัวเป็นฝน ส่วนสารเคมีประเภทซับความชื้นก็คือโซเดียมคลอไรด์เพื่อเพิ่มขนาดและปริมาณเมฆค่ะ ส่วนการโจมตีแบบเย็นนะคะ เราจะโจมตีเพื่อเพิ่มปริมาณฝนให้สูงขึ้นค่ะ โดยการจุดพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์ เม็ดน้ำเย็นจากเมฆเย็นเนี่ยจะมาเกาะที่แกนของซิลเวอร์ไอโอไดด์จนเกิดผลึกน้ำแข็งค่ะ เมื่อผลึกน้ำแข็งเนี่ยรวมตัวกับเมฆอุ่นก็จะกลายเป็นเม็ดฝนค่ะ สุดท้ายคือการโจมตีแบบซูเปอร์แซนด์วิชค่ะ ทำเพื่อให้ฝนเนี่ยตกหนักอย่างต่อเนื่อง ก็คือการเอาการโจมตีแบบอุ่นและการโจมตีแบบเย็นเนี่ยมาผสมกัน โดยการจุดพลุซิลเวอร์ไอโอไดด์โปรยสารเคมีประเภทดูดความร้อน แล้วก็โปรยสารเคมีประเภทซับความชื้นค่ะ
มาต่อกันที่ประโยชน์ของฝนหลวงนะคะ ฝนหลวงเนี่ยนะคะหนึ่งเลยค่ะ มีประโยชน์ในด้านการเกษตรค่ะ ก็คือฝนหลวงสามารถช่วยเพิ่มปริมาณน้ำนะคะ ในช่วงที่เกิดภาวะฝนแล้งได้ สองค่ะ ด้านการอุปโภคบริโภคค่ะ ฝนหลวงเนี่ยนะคะ ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ แล้วก็ยังช่วยแก้ปัญหาน้ำเค็มค่ะ สามค่ะ ด้านสิ่งแวดล้อมค่ะ ฝนหลวงเนี่ยนะคะ ช่วยแก้ปัญหามลพิษทางน้ำอันเกิดมาจากการปล่อยขยะมูลฝอยลงในแหล่งน้ำค่ะ อีกทั้งนะคะยังช่วยแก้ปัญหาเมื่อเกิดหมอกควันหรือไฟป่าด้วยค่ะ
สี่ ด้านการคมนาคม ช่วยลดปัญหาปริมาณน้ำในแม่น้ำน้อยลงเนื่องจากภาวะฝนแล้งค่ะ ซึ่งอาจส่งผลต่อการเดินเรือและการขนส่งทางเรือได้นั่นเองค่ะ ห้า ด้านพลังงาน ช่วยเพิ่มปริมาณน้ำในเขื่อนให้มีปริมาณมากขึ้น เพื่อที่จะนำมาผลิตกระแสไฟฟ้าตอบสนองต่อความต้องการของมนุษย์นั่นเองค่ะ